ก็ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะ เหมือนเดิมพี่น้อง เอฟ ซี ถามมา เกี่ยวกับไอ้เรื่องไอ้การตัดใบข้าวเนาะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกแล้วเนาะ เออยี่สิบหกแล้วก็ คือว่ามันก็เปิดฤดูกาลพี่น้องเปิดฤดูกาลมันก็เป็นช่วงจังหวะ ที่พอเหมาะพอเจาะพอดีอะไรพี่น้อง สำหรับใครที่จะตัดใบข้าวก็ช่วงนี้ก็ถ้าถ้าทำได้นะพี่น้องถ้าทำได้นี่ข้าวนาปีนี่ ไม่ว่าจะมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหรือว่าข้าวเหนียวกขหกนี่ ช่วงไอ้ปลายเดือนกรกฎาคมจนถึงต้นเดือนสิงหา ก็ไม่เกิน ไม่เกินสิบห้าสิงหาเนาะ เฉลี่ยก็อยู่ประมาณนี้มันมันจะเหมาะเจาะพี่น้อง เหมาะเจาะกับช่วงเวลาในการตัดเหมาะเจาะกับช่วงเวลาในการเจริญเติบโต ของต้นข้าวเหมาะเจาะกับช่วงเวลาในการสะสมอาหาร แล้วก็ลำต้นเขามันก็บ่ค่อยสูงมันจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเหมาะที่สุดนะพี่น้องกับสภาพน้ำดินฟ้าอากาศ ก็คือ บางพื้นที่ก็เริ่มมีน้ำแล้วพอเข้าสู่เดือนสิงหากะ ทั่วประเทศไทยนะพี่น้องทั่วประเทศไทยก็มีน้ำหมดแล้วแหละเออน้ำมันก็บ่ค่อยแห้งบ่ค่อยขาดเลย มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเนาะ คือถ้าจะไปตัดในช่วงก่อนหน้านี้ก็ ช่วงไอ้ต้นเดือนกรกฎาคมมันมันก็น้ำก็มันจะขาดขาดเขินๆเนาะ เออมันก็จะส่งผลเสียต่อการตัดใบข้าวแม่นบ่ เออผมก็เลยแนะนำ ถ้าไผสิตัดใบข้าวก็ช่วงนี้พี่น้องช่วงนี้ก็ น้ำท่าก็เริ่มมาเริ่มสม่ำเสมอแล้ว เออก็สำหรับที่ใครจะตัดใบข้าวก็เหมาะพี่น้อง เออคลิปนี้พี่น้องก็พูดถึง เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่านาดำ คือจังแบบนี้แหละ นาดำเพิ่นว่ามันตัดใบข้าวได้บ่ เออผมอันนี้ผมมาถ่ายยกตัวอย่างให้เบิ่งกันพี่น้องแต่อันนี้ก็คือว่าละมันมันไม่ได้รกอะเนาะแต่สำหรับไอ้ ไอ้นาดำที่ว่าหญ้ามันเยอะนะพี่น้องเออเพราะว่าดำถ้าดำนาเร็วก็ คือว่าเนาะหญ้ามันหลายเออเพราะว่าดิน น้ำมันอิหยังมันก็ขาดขาดเขินๆหญ้ามันก็ขึ้นแม่นบ่เออก็คือพี่น้อง สำหรับนาดำนะสำหรับนาดำนี่ ถามว่าถ้าหญ้ามันหลายนี่ตัดได้บ่ ตามหลักแล้วมันมันก็ มันก็ตัดได้อยู่พี่น้องมันก็ตัดได้อยู่ แต่ว่ามันบ่ค่อยเหมาะพี่น้องมันไม่ค่อยเหมาะสำหรับนาดำนะมันบ่ค่อยเหมาะอิหยัง คือนาดำนี่ ระบบรากมันพี่น้อง ระบบรากมันจะมันจะสู้นาหยอดนาหว่านบ่ได้ เพราะว่าหยังเพราะว่านาดำเนี่ยเราต้องไปถอนมาแม่นบ่ต้องไปถอนกล้ามาลกกล้ามาแล้วบัดนี้รากมันสิ รากของนาดำนี่มันจะไปไม่ไกลเหมือนไอ้นาหว่าน ระบบรากมันสิบ่ค่อยแข็งแรงพี่น้อง อืมเพราะฉะนั้นก็เวลาเวลาเราไปตัดเนี่ย นาดำนี่ มันจะฟื้นตัวช้าพี่น้อง มันจะฟื้นตัวช้า กว่านาหว่าน แล้วก็สำคัญอีกอันนึงก็คือระยะห่างนี่แหละพี่น้อง ระยะห่างของไอ้ นาดำนี่มัน มันกว้างพี่น้อง มันเยอะ เออ พอมันเยอะปุ๊บนี่ พอเราตัดไปปุ๊บ มันก็ยิ่งเพิ่มกลายเป็นยิ่งเพิ่มช่องว่างพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นนี่ มันก็เลยผมว่า มันบ่ค่อยเหมาะปานใด เออ แต่ถามว่าตัดได้บ่ มันก็ตัดได้อยู่ แต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะพี่น้อง เออ ผม ผมว่า ย้านหญ้ามันขึ้นคือเก่าน่ะนะ เพราะว่าเบิ่งว่า ช่องว่างมันหลายพี่น้อง ช่องว่างมันเยอะมากเลยนะ เออ พอช่องว่างมันเยอะนี่ หญ้ามันก็รับแสงได้ไง พอหญ้ามันรับแสงได้นี่ มันก็ทำให้หญ้ามันเจริญเติบโต เออ เพราะว่า ข้าวนาดำก็คือว่าแล้วมันฟื้นตัวช้า พอมันฟื้นตัวช้านี่ กว่าใบมันจะคลุมดิน กว่าใบมันจะแผ่ออกเนี่ย มัน มันก็ มันก็ใช้เวลาพอสมควรน่ะ เออ มันบ่คือนาหว่านพี่น้อง นาหว่านนี่ มันต้นมันถี่ไง เออ พอต้นมันถี่ปุ๊บเนี่ย ข้าวมันก็ฟื้นตัวเร็วด้วย ระบบรากมันก็ดีพร้อม เออ แล้วข้าวมันก็ถี่ด้วย พอมันถี่มันก็จะขึ้นก่อนหญ้า เออ แล้วมันสิเฮ็ดให้ข้าวนี่มันก็แผ่ใบไปคลุมดินคลุมหญ้าไว้ เออ เฮ็ดให้หญ้าเนี่ยไม่ขึ้น เออ เพราะฉะนั้นก็ ถามว่านาดำตัดได้บ่ ก็ตัดได้อยู่พี่น้อง ตัดได้อยู่ แต่ว่าไม่ค่อยเหมาะแค่นั้นเอง ประสิทธิภาพมันอาจจะ อาจจะสู้นา นาหว่านไม่ได้ เออ ประสิทธิภาพของการตัดกำจัดหญ้ากำจัดวัชพืชมันก็อาจจะ สู้นาหว่านไม่ได้ แต่ก็คือว่าเนาะ มัน มันก็ ก็ไคแหน่กว่าเราสิไปย่างหลกแม่นบ่ มัน มันก็ ก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง พิจารณาดูเอา อันนี้ผมก็ มาแนะแนวทางซื่อ แนะแนวทางความเป็นไปได้หรือว่า ความน่าจะเป็นนะพี่น้อง เออ พี่น้องก็สังเกตเบิ่งว่า ช่องว่างมันหลายคือหยังนี่ เออ พอช่องว่างมันเยอะนี่ แล้วเราไปตัดอีก มันก็ระบบอิหยังมันก็บ่ค่อยดีนะพี่น้อง ระบบราก ระบบการฟื้นตัวของนาดำนี่มัน มันสิ มันจะไม่ค่อยดี เพราะว่ารากมันโดนการถอน โดนการ เอา ก่อนที่เราถอนมาดำก็รากมันก็ขาดแม่นบ่ มัน มันเลยระบบรากมัน สู้ไอ้ สู้นาหว่านแบบนี้บ่ได้ นี่นี่นี่ เนี่ย ถ้านาหว่านแบบเนี้ย เนี่ย นาหว่านแบบนี้น่ะ ตัดข้าวไปนี่ โอ้ย ขึ้นคักพี่น้อง เพราะว่าลำพังนี่เห็นว่ามันถี่อยู่แล้ว เออ พอมันถี่อยู่แล้วนี่ แล้วเราตัดไปนี่ มัน มันจะขึ้น ข้าวนี่มันจะแทงยอดขึ้นคลุมดิน ขึ้นคลุมหญ้าได้เร็วกว่า เร็วกว่าหน้า หน้าดำทางนี้ เห็นบ่ เออ นี่แหละพี่น้อง ก็ไปพิจารณาดูพี่น้อง เออ ส่วนจะตัดหรือไม่ตัดก็พี่ให้พี่น้องตัดสินใจเอง เออ ผมก็ได้แต่แนะนำมาแหละ แต่ละคลิปก็ ก็มีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้พี่น้อง โอเคเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้พี่น้องสั้นๆ เล่าสู่กันฟัง ซ้ำนี่ล่ะ